หิมะตกเมืองไทยด้วยครับ นี่เลยนี่เลยโห สวยงามมากเลยในป่าสนนะครับ นี่เลยนี่เลย มาแล้ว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  ตกกันหมดเลย นี่ครับนี่ครับ โอ้ ใกล้จะหมดแล้ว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  ทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้ว สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ โอ้ สวยงามมากเลยเด็กๆชอบเลยครับผม นี่ครับ ตกแล้ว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  หิมะเมืองไทยครับ นี่ป่าสน ป่าสนวิลล่า ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว นี่เลยครับนี่เลยครับ เด็กๆชอบสนุกสนานกันเลยครับ นี่นี่นี่สวยงามเลย โอ้นี่ดวงใหญ่ดวงใหญ่ อ๋อเม็ดใหญ่ด้วยเม็ดใหญ่ด้วย โอ้ มาแล้ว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 นี่ มาหาเราแล้วมาหาเราแล้ว โอ้ มาหาเราแล้วครับ ตกแล้ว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  ว้าว สวยงามมากทุกคน โอ้โห หิมะเมืองไทยตกแล้วครับ โอ้โหสนุกสนานเลยเด็กๆชอบกันเลยครับ